เธอใส่เสื้อช็อปของคณะไซส์อะไร วันนี้ฉันจะต้องสั่ง
สี่ เอ็กซ์ แอล
อีอ้วนเอ้ย
เธอตื่นแล้วอ่ะงั้นเราไปก่อนนะ
เอิร์ธ เราชอบเธอนะ
เออแพท ฉันได้ข่าวมาว่างานเลี้ยงรวมรุ่นเราวันเนี้ยเอิร์ธก็มาด้วยนะ
เอิร์ธ คนที่ฉันชอบมากๆมาตลอด
นี่แก มานี่ ได้ยินข่าวปะว่าที่ยายแพทอะไปแข่งกีฬาได้ที่โหลทุกทีเลยนะ แล้วยังทำให้ห้องเราขายขี้หน้าผู้ใหญ่อีก
นั่นสิ ตัวโต มีแต่ไขมัน ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ทั้งอ้วน ทั้งน่าเกลียด
เฮ้ยเฮ้ย เสียงดังอะไรกันเนี่ย เงียบกันไปเลยนะ คนจะนอน
นางแพท เธอใส่เสื้อช็อปของคณะไซส์อะไร วันนี้ฉันจะต้องสั่ง
สี่ เอ็กซ์ แอล
อีอ้วนเอ้ย
น้องๆรู้ใช่ไหมว่าวันนี้มีกิจกรรม รู้แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อช็อปมา พี่ถามว่าทำไมไม่ใส่เสื้อช็อปมา
ตื่นสายค่ะ
ตื่นสายครับ
ไปทำอะไรกันมา
ดูซีรีส์ค่ะ
เหมือนกันครับ
สมควรไหม ไปลุกนั่งคนละสามสิบ ไป ไอเอิร์ธ มานี่ วันนี้มีกิจกรรมทำไมไม่ใส่เสื้อช็อป ไปลุกนั่งไงพวกนี้ไปคนละสามสิบ ปฏิบัติ
ต่อมาฉันก็ตามพ่อแม่ไปอยู่ต่างประเทศ และไม่ได้เจอเขาอีกเลย
อ้าวเอิร์ธมาจนได้เลยนะ
โทษทีมาสายไปหน่อยอะ
อืม นี่เลยมานั่งใกล้แพทสิ ตอนเนี้ยแพทเขากลายเป็นคนสวยแล้วนะ
ไม่นึกเลยอะว่าจะได้มาเจอเธอ โอ๊ะ โอ๊ะ เฮ้ย นี่เธอ
เออเมื่อเมื่อกี้หัวเธอโดนลูกบาสกระแทกอ่ะ แต่ว่าเธอตื่นแล้วอ่ะ งั้นเราไปก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณนะ
ตัวโตมีแต่ไขมัน ไม่มีประโยชน์เอาซะเลย ทั้งอ้วน ทั้งน่าเกลียด
เฮ้ย เสียงดังอะไรกันเนี่ย เงียบๆไปเลยไป คนจะนอน เสียงดังขนาดเนี้ยจะทำให้เขาตกใจหรือเปล่านะ แพทเขาจะชอบของขวัญของเราไหมนะ
เอิร์ธ เราชอบเธอนะ
ดิว อย่าทำแบบนี้เลย เรามีคนที่ชอบอยู่แล้วอะ ขอโทษนะ นี่โยก เห็นแพทไหม
แพทเหรอ แพทลาออกไปแล้วนะ นี่เอิร์ธไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
หลังจากนั้น ก็ได้ยินว่าเขาไปต่างประเทศกับพ่อแม่ จากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
เออ เอิร์ธ ถึงบ้านฉันแล้วขอบคุณที่มาส่งนะ
ไม่เป็นไร
ฉัน
ฉัน เธอพูดก่อนสิ
เออเอิร์ธ ที่จริงฉัน
ฮัลโหล ที่รัก มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ อ่างั้นเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไร ฉันถึงบ้านแล้ว นายรีบกลับไปเถอะอย่าให้แฟนนายรอนานเลย
ที่รัก เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ไหนลองพูดทีสิ
คุณอาคะ ไหนคุณอาบอกว่าจะกลับไปหาเพื่อนเก่าที่เคยแอบชอบไง เมื่อไหร่คุณอาจะพาคุณอาสะใภ้มาคะ
อาสะใภ้พร้อมที่จะไปเจอหลานหรือยังครับ?